ใครที่ชอบทานไก่ทอดหนังกรอบๆเนื้อแห้งๆ ขอแนะนำเมนูนี้เลยครับ ไก่ตะเกียบทอดน้ำปลา ทำง่ายส่วนผสมน้อย ใช้เวลาไม่นาน ทานคู่ข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยมาก ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี ไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของไก่ตะเกียบทอดน้ำปลาครับ มีปีกกลางไก่ น้ำปลาเมกาเชฟ แป้งทอดกรอบ ยู เอฟ เอ็ม เกลือป่น พริกไทยป่น ผงปรุงรส สำหรับเมนูไก่ตะเกียบทอดน้ำปลาเนี่ยครับ จะเหมาะกับคนที่ชอบทานไก่แบบกรอบๆทั้งชิ้นครับ เราเลยเลือกใช้เป็นส่วนปีกกลางไก่นะครับ ได้มาเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็ผ่าครึ่งนะครับ ตรงกลางเลย ส่วนกลางนี้จะไม่มีกระดูกนะครับ จะมีกระดูกอยู่สองข้าง นี่ครับ เวลาเราหมักก็จะเข้าเนื้อดีด้วยนะครับ ทานก็ง่ายครับ เตรียมไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาหมักไก่กันเลยครับ เกลือป่นเล็กน้อยครับ ผงปรุงรสครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ พริกไทยป่นครับ แล้วก็พระเอกครับ น้ำปลาเมกาเชฟครับ หนึ่งช้อนแกงครับ เสร็จแล้วก็นวดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ เราผ่าไก่เป็นสองซีกแบบนี้ครับ ส่วนผสมก็จะเข้าไปง่ายครับ มันจะไม่ติดส่วนหนังเหมือนเราทอดทั้งชิ้น คลุกเคล้านวดไปสักพัก ให้มันซึมเข้าเนื้อ เมนูง่ายๆครับ ไม่ว่าจะทานเล่นทานกับข้าวเหนียว รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ นวดเสร็จแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบก็ไม่ต้องเยอะมากครับ ตามด้วยน้ำเย็นจัดครับ น้ำเย็นจัดจากตู้เย็นนะครับ ครับ ทีนี้ก็คลุกเคล้า แป้งนี้ต้องให้ออกเหลวหน่อยๆนะครับ ไม่ต้องให้ข้น เราต้องการเคลือบแค่บางๆนะครับ เราทอดทานเองนี่ไม่ต้องไม่ต้องเอาแป้งหนาครับ ไม่อร่อย ไม่ไม่ไม่อยากทานแป้งอยากทานไก่ เอาแค่เคลือบหนังกรอบๆ ต้องการให้หนังไก่กรอบ ใช้น้ำเย็นนี่จะช่วยได้นะครับ เรื่องความกรอบ เนี่ยครับ แป้งเหลวๆแบบนี้ครับ ถ้าเราจับไก่แล้วก็มันติดมือ รู้สึกว่ามันติดมือมันไม่ลื่นแบบนี้ครับ แสดงว่าแป้งมันข้น มันต้องเหลวแบบนี้ครับ ต้องการให้แค่เคลือบหนังไก่บางๆครับ เวลาเราทอดแล้วมันจะกรอบอร่อย เสร็จแล้วก็ให้เราแลบนะครับ หรือถ้าเราไม่แลบก็ง่ายๆครับ หาภาชนะที่มาครอบแบบนี้ครับ หรือว่าใส่กล่องครับ คือปิดให้สนิทนะครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ เสร็จแล้วเราก็แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเนี่ยครับ อย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนที่นำไปทอด เราหมักไก่แช่ตู้เย็นมาได้ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาเตรียมทอดกันเลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ให้ร้อนจัดเลย ใส่น้ำมัน เราตั้งกระทะให้ร้อนก่อนเนี่ยมันเวลาเราทอดแล้วมันจะไม่ติดกระทะนะครับ ไม่ว่าจะทอดปลาทอดไก่ วันนี้จะใช้น้ำมันเยอะหน่อยเพราะว่าต้องการทอดไก่กรอบทั้งชิ้นนะครับ ใช้ไฟค่อนข้างแรง ความร้อนนี่จะสูงหน่อย ก่อนจะใส่ไก่นี่ต้องรอให้น้ำมันร้อนได้ที่ก่อนนะครับ ใช้มืออังดูให้รู้สึกร้อนมือก่อนครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่ไก่ครับ ต้องเดือดแบบนี้เลยครับน้ำมัน ทีนี้เวลาเราทอดแล้วก็ให้เราคอยขยับคอยคนเรื่อยๆนะครับ ส่วนที่จะติดกับก้นกระทะเนี่ยครับมันจะได้ไม่ไหม้ เพราะว่าเราทอดกระทะเล็กในบ้านเนี่ยครับไม่เหมือนเราทอดขายเหมือนไม่เหมือนพวกที่เขาทอดขายนะครับอันนั้นน้ำมันก็เต็มกระทะกระทะใหญ่ไก่มันจะลอยนะครับแล้วก็เนื้อไก่ก็อย่าให้คับกระทะนะครับให้มันพอดี ถ้ามันคับมากเกินไปมันก็จะไม่กรอบ ทอดไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะกรอบได้ตามเราต้องการ อย่าลืมนะครับไฟแรง สำหรับไก่ตะเกียบทอดน้ำปลานี่ครับจะมีความโดดเด่นเรื่องความกรอบนะครับคือกรอบทั้งชิ้นแล้วก็มีความหอมน้ำปลา หอมน้ำปลาแต่จมูกเลยครับทอดไปคือได้กลิ่นนี่แบบยั่วยวนมาก แล้วก็ถ้าเราทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ก็จะยิ่งอร่อยเลย น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับวันนี้แต่ผมจะเขียนสูตรไว้ให้นะครับตรงคำอธิบายใต้คลิปนะครับ กดตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับก็จะจดสูตรกันได้เลยครับ สามารถไปจดสูตรทำกันได้นะครับทำไม่ยากครับส่วนผสมก็ตามที่ให้ไปเลย เวลาเราทอดไปเราสังเกตนะครับพอไก่เริ่มเหลืองเนี่ยมันถ้ามันยังดีดมีเสียงดีดป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนะครับแสดงว่าน้ำในไก่เนี่ยยังไม่หมดนะครับ ยังมีน้ำอยู่เสียงที่ดีดป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเนี่ยก็คือเสียงน้ำครับ มันก็ไล่น้ำออกจากไก่นะครับถ้าเสียงเริ่มเงียบนะครับไก่ก็จะกรอบ ให้สีเหลืองเข้มๆหน่อยครับถ้าจะให้กรอบ ทอดใหม่ๆร้อนๆหอมๆนี่ครับกับข้าวเหนียวอย่างเด็ดเลยครับ เมนูง่ายๆครับ พอเหลืองได้ที่นะครับพอสีเข้มๆแบบนี้ก็เตรียมตักพักได้เลยครับ ไก่ตะเกียบทอดน้ำปลาครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วครับหอมน้ำปลามากครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูครับ กรอบๆครับขออนุญาตใช้มือนะครับ นี่ครับกรอบทุกชิ้นเลยครับ เสียงนะครับหนังนี่กรอบมาก ใครที่ชอบแบบแห้งๆกรอบๆนะครับ ได้เลยครับ กรอบแล้วก็หอมน้ำปลาครับรสชาติกลมกล่อมลองไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ